Hello, hello everybody, hello. Welcome to English with Kru A. And this is the student. They are in ประถม 3 slash at อนุบาล School. And today, my student, they read vocabulary by using Learning English Book 3. This book from Hum Bandit. And today we will read Unit 5 and Unit 6. Okay, everybody, are you ready? Yeah. Everybody, are you ready? Yeah. Okay, Unit 5, My Daily Life. Okay พร้อมกันเตรียมหนึ่งคำต่อสองครั้ง โอเค One word for two times. Understand? Okay, one, two, three, go. Much มาก นับไม่ได้ นับไม่ได้ Much มาก นับไม่ได้ นับไม่ได้ Many มาก นับได้ นับได้ Many มาก นับได้ นับได้ Stair ชั้นบันได Stair ชั้นบันได Thing สิ่งของ Thing สิ่งของ Living room ห้องนั่งเล่น Living room ห้องนั่งเล่น Bedroom ห้องนอน Bedroom ห้องนอน Kitchen ห้องครัว Kitchen ห้องครัว Draw วาด Draw วาด Read อ่าน Read อ่าน Write เขียน Write เขียน Sing ร้องเพลง Sing ร้องเพลง Listen ฟัง Listen ฟัง Watch TV จ้องมองทีวี Watch TV จ้องมองทีวี Radio วิทยุ Radio วิทยุ Walk เดิน Walk เดิน Dance เต้นรำ Dance เต้นรำ Clean ทำความสะอาด Clean ทำความสะอาด Wash ซักล้าง Wash ซักล้าง Floor พื้น Floor พื้น Brush แปรง Brush แปรง Comb หวี Comb หวี Bath อาบน้ำ Bath อาบน้ำ Sleep นอน Sleep นอน Sit นั่ง Sit นั่ง Play เล่น Play เล่น Run วิ่ง Run วิ่ง Cook ทำอาหาร Cook ทำอาหาร Bark เห่า Bark เห่า Drive ขับ Drive ขับ Ride ขี่ Ride ขี่ Sweep กวาด Sweep กวาด Bus รถประจำทาง Bus รถประจำทาง Bicycle รถจักรยาน Car รถยนต์ car รถยนต์ Like ชอบ like ชอบ Math คณิตศาสตร์ Math คณิตศาสตร์ Art ศิลปะ Art ศิลปะ English ภาษาอังกฤษ English ภาษาอังกฤษ ไทยภาษาไทย ไทยภาษาไทย Library ห้องสมุด Library ห้องสมุด Unit 6 My Health สุขภาพของฉัน โอเค พร้อมกัน Read it all together. One word for two times. One, two, three, go. Health สุขภาพ Health สุขภาพ Food อาหาร Food อาหาร Drink เครื่องดื่ม Drink เครื่องดื่ม Bread ขนมปัง Bread ขนมปัง Dish จาน Dish จาน Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ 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 Sandwich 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 Coffee กาแฟ Coffee กาแฟ Orange ส้ม Orange ส้ม Mango มะม่วง Mango มะม่วง Apple แอปเปิ้ล Apple แอปเปิ้ล Mangosteen มังคุด Mangosteen มังคุด Rambutan เงาะ Durian ทุเรียน Durian ทุเรียน Jackfruit ขนุน Jackfruit ขนุน Watermelon แตงโม Watermelon แตงโม Ginger ขิง Ginger ขิง Lemonade น้ำมะนาว Lemonade น้ำมะนาว Soft drink น้ำอัดลม Soft drink น้ำอัดลม Chili พริก Chili พริก Onion หอมหัวใหญ่ Onion หอมหัวใหญ่ Fried rice ข้าวผัด Fried rice ข้าวผัด Omelette ไข่เจียว Omelette ไข่เจียว Pumpkin ฟักทอง Tomato มะเขือเทศ Tomato มะเขือเทศ Grape องุ่น Grape องุ่น Pineapple สับปะรด Pineapple สับปะรด Strawberry สตรอเบอรี่ Strawberry สตรอเบอรี่ Cake เค้ก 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 Milk นม Milk นม Pizza พิซซ่า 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 Rice ข้าว Rice ข้าว Lettuce ผักกาดหอม Lettuce ผักกาดหอม Cabbage กะหล่ำปี Cabbage กะหล่ำปี Banana กล้วย Water น้ำ Water น้ำ Orange juice น้ำส้ม Orange juice น้ำส้ม Fruit juice น้ำผลไม้ Fruit juice น้ำผลไม้ Pork เนื้อหมู Pork เนื้อหมู Beef เนื้อวัว Beef เนื้อวัว Chicken เนื้อไก่ Chicken เนื้อไก่ Tea ชา Tea ชา Fried egg ไข่ดาว Fried egg ไข่ดาว Green tea ชาเขียว Green tea ชาเขียว Ice cream ไอศครีม Sausage ไส้กรอก Sausage ไส้กรอก Noodles ก๋วยเตี๋ยว Noodles ก๋วยเตี๋ยว Vegetable ผัก Vegetable กัววาฝรั่งกัววาฝรั่ง bean ถั่ว bean ถั่ว coconut มะพร้าว Papaya มะละกอ papaya มะละกอ pomelo ส้มโอ pomelo ส้มโอ ซีเรียลธัญพืช ซีเรียลธัญพืช snack ขนมขบเคี้ยว snack ขนมขบเคี้ยว honey น้ำผึ้ง honey น้ำผึ้ง เฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอด เฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอด โยเกิร์ตนมเปรี้ยว โยเกิร์ตนมเปรี้ยว สปาเกตตี้ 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 สเต็ก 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 บิสกิตขนมปังกรอบ บิสกิตขนมปังกรอบ ชีสเนยแข็ง Toast ขนมปังปิ้ง toast ขนมปังปิ้ง boiled egg ไข่ต้ม boiled egg ไข่ต้ม ฟุตบอล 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 วอลเลย์บอล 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 บาสเกตบอล บาสเกตบอล แบดมินตัน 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 เทนนิส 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 table tennis ปิงปอง table tennis กอล์ฟ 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 sport กีฬา สปอร์ต กีฬา เกม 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 สนุกเกอร์ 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 เทควันโด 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 จูโด ยูโด จูโด ยูโด skiing สกี skiing สกี fishing ตกปลา fishing ตกปลา โยคะ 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 กังฟู กังฟู รักบี้ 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 คาราเต้ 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 โบลิ่ง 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 เบสบอล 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 บีชวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล ชายหาด บีชวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล ชายหาด Thank you very much. Bye bye.